การแสดงนาฏศิลป์อีสานสร้างสรรค์ชุดผาแดงนางไอ่ ตอนผาแดงเกี้ยวนางไอ่ แนวคิดของการแสดง เป็นวรรณกรรมที่น่าสนใจในการศึกษา เนื้อเรื่องมีความสนุกสนานและเป็นที่นิยมกันอย่างมาก จึงมีการนำมาดัดแปลงและเผยแพร่ในรูปแบบภาพยนตร์ ละคร หนังสั้น และวรรณกรรมเรื่องนี้ยังเชื่อมไปยังวัฒนธรรมประเพณีของชาวอีสาน คือบุญบั้งไฟ ผู้สร้างสรรค์ผลงาน จึงเกิดแนวคิดที่จะนำเอาการแสดงฐานตอนผาแดงเกี้ยวนางไอ่ ในงานบุญบั้งไฟ มาทำการแสดงผ่านกระบวนการตีความและวิเคราะห์ ให้เกิดคุณค่าทางด้านสุนทรียภาพ ตามหลักการสร้างสรรค์ทางด้านนาฏศิลป์ไทย และสื่อความหมายของประเพณีของชาวอีสานคือ บุญบั้งไฟ อีกทั้งเป็นการรำประกอบละคร ทางผู้สร้างจึงได้ผลการศึกษาวรรณกรรมอีสานผาแดงนางไอ่ตอนผาแดงเกี้ยวนางไอ่ มาเป็นแนวคิดในการสร้างสรรค์ ชุดการแสดง ชุดผ้าไหมแพรวา เครื่องประดับเงิน ดนตรีที่ใช้ เต้ยหัวโนนตาล จากยูทูบช่องนาฏยศิลป์ สินไซ ผู้สร้างสรรค์ผลงาน 1. นายธีรพัฒน์ แก้วกล้า 2. นางสาวกัญญวี อินทฉาย 3. นางสาวอนุสรณ์ บุญหวาน 4. นางสาวกาญจนา โกมาร 5. นางสาวกัลยากร โจมลำ 6. นางสาวณัฐกิตตา แดงสีบัว 7. นางสาวพรธิลา เสกลำ 8. นางสาวอนงฤดี สวงลำ 9. นางสาวจุฬาลักษณ์ วิเศษสัตย์ 10. นางสาวประภาวรินทร์ วนไธสง 11. นางสาวพิมพ์ญาดา มุลิจันทร์ 12. นางสาววีนุมาศ มาสุรินทร์ ฝ่ายพญาขอมจึงได้ออกคำสั่งฎีกา แจ้งไปยังหัวเมืองต่างๆ ให้นำบั้งไฟมาจุดเพื่อประชัน และได้นางไอ่ผู้เลอโฉมไปเป็นคู่ครอง จึงเป็นต้นเหตุให้ทั้งสองฝ่ายได้มาพบกันในงานประชันบุญบั้งไฟอีกครั้ง สู่การสร้างสรรค์การแสดงเต้ยเกี้ยว
โอเดนางไอเอ๋ยนางไอเอ๋ยไอบ่เคยน้องหวนพอ น้องหวนพอสาวงามดอกเปิ้นเบิ่นมีแฟนเฟินไปละน้องเจ้าคิงทองก็นางคำ
โอเดผาแดงเอ๋ยผาแดงเท้าจ้องนาวเข้ามาเกี่ยวน้องเคอเดียวบ่มีสอน บ่มีสอนคืออายปอนเนาะคำจา
โอเดนางไอเอ๋ยนางไอเอ๋ยเคยได้ยินเสียงคนเว้า น้องคนเว้าไผเล่ากะลือสามีบ่นอวาสนา นอทางอายสิเฮียงนาละจังว่าแก้มปังลางฝันเอ้ยฝันได้บ่นอ
โอเดผาแดงเอ๋ยผาแดงเอ๋ยเจ้ามาใส่คะเนยน้อง คะเนยน้องหมายปองสิเป็นคู่ผาแดงเอ๋ยยอดสู้ ยอดสู้สู้สนยนละเฮียง ยนละเฮียงโอเดพี่ชายเอ๋ย
โอเดนางไอเอ๋ยนางไอเอ๋ยคันว่าผู้นอผ่านเขา นอผ่านเขา เราใหญ่พนาภัยยังบ่ท้อหัวใจ หัวใจ ให้ไอ้คำผู้เดียวดี
โอเดผาแดงเอ๋ยผาแดงเอ๋ยใจคำหวานว่าจาเว้า ว่าจาเว้าอย่าเน่าดอกความใน โอเดพี่ชายเอ๋ยขอแน่เด้อหัวใจให้ไอ้คำแน่เด้ออาย
โอเดนางไอเอ๋ยนางไอเอ๋ยแนบสิสายนอปานนี้ นอปานนี้ใครว่าจีคำหวานใส มันก็มาจากใจ จากใจ ผาแดงอายเด้อเด้อนางละคันว่าแกมอ่างลางไอคนสวยเจ้านี่นอ
โอเดผาแดงเอ๋ยผาแดงเอ๋ยน้องนี่คงคือต่อเจ้า คือทอดเจ้ายามเหงาอยู่เป้าเปียวผาแดงเอ๋ยน้องหักเดียวบ่ไลเดียวให้เกี่ยวกายโอเดพี่ชายเอ๋ยละจังว่าแกม ไม่น้องบ่ไลเจ้าดอกเอ๋ย
โอเดนางไอเอ๋ยนางไอเอ๋ยคันสองเฮาของใจแท้ ของใจแท้ มาแม่มาเกี่ยวเบิ่งหอดบนเลิงบนหัวใจ สู่ผ้าไหมสีลำเกี่ยวละจังว่าแก้มเดียวเดียวแฟนผาแดงอายนี่นอ อายนี่นอแฟนผาแดงอายนี่นอ